จุดชมวิวกิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า อุทยานแห่งชาติปางสีดานะครับ ท่านดูเอาเองแล้วกัน ตรงนี้จะเป็นจุดเช็คอินแล้วก็จุดชมวิวนะครับ สวยงามมาก ใครยังไม่เคยมาก็ลองมาสัมผัสดูนะครับ แนะนำว่ามาช่วงเช้าๆเนี่ยน่าจะบรรยากาศดีกว่านี้ อันนี้เรามาช่วงสายๆแล้วเพราะว่าเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ มาลองดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง ก็อย่างที่เห็นครับสวยงาม ลมพัดเย็นดี ระหว่างทางมาก็จะมีพวกสัตว์ป่าให้เราเห็นตลอดข้างทาง มีนกมีสัตว์นะ ก็มาดูด้วยตาของท่านเองนะครับ ซื้อเสบียงมาไว้กินด้วยนะ ห้ามนำเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์มา เผื่อว่าท่านหิวระหว่างทางนี่ นี่นะครับ จุดชมวิวอุทยานแห่งชาติปางสีดา นี่ก็เป็นจุดด้านบนนะครับ สวยงาม ปางสีดา